ตัวแรกก็มีชาเขียวกับ
อืม
โยเซ่ เพราะว่าเวลาเวลาเข้าห้องน้ำนี่จะเข้าห้องน้ำเป็น เป็นชั่วโมงกว่ากว่าจะออกได้
โอ้ เอาครับผม
แต่ถ่ายวันละสามสี่ครั้งอยู่แต่แต่ต้องนั่งห้องน้ำเป็นชั่วโมงกว่าจะออกจากห้องน้ำ
ครับผม
ที่บ้านต้องทำห้องน้ำสองห้องไม่งั้นตีกันเข้าห้องน้ำนาน
โอ้โหขนาดนั้นเลยอ๋อ
แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก
อืม
เพราะว่าทำงานหนักมาตลอด
ครับ
ทั้ง ยกกระสอบข้าวสารทั้ง ขนไม้เข้าเตาผิงมีแต่ขอนใหญ่เท่านี้
อืมอืม
ขนเข้ายกแล้วมันเจ็บ แล้วก็ปวดหลังต้องใช้ เข็มขัดพยุงแผ่นหลังประจำตอนนั้นยกไปหากับน้าเอ้ยก็ใช้
อืมอืม
เพราะว่าปวดเวลาทำนี่ มดลูกมันจะตึง
อืม
เวลาไปนั่งห้องน้ำนี่เหมือนเหมือนมันลูกจะหย่อน
โอ้
ต้องดึงดึงขึ้นดึงขึ้นไม่งั้นไม่ได้มันจะหลุด
โอ้ โอ้ โอ้
มันจะโผล่มดลูกจะโผล่
อืมอืม
แต่พอมากินตัวนี้ เมื่อเมื่อวันก่อน ไปเกี่ยวข้าวแฟนไม่อยู่ไปทำงานลูกก็ไปทำงานหมด
อืม
พอดีรถเขานัดมาส่งสามวันแล้วไม่ได้เขาเลยหยุดงานหลายวันเขาไม่หยุด ก็เลยไปคนเดียว
อืม
ข้าว ห้าสิบห้ากระสอบยกคนเดียว
อืมโอ
ทั้งยกขึ้นยก้ลง
อืมอืมสุดยอดเลย
ตื่นเช้าขึ้นมาว่าตายแน่ขึ้นตอนกลางคืนตอนเย็นก่อนจะนอนตายแน่พรุ่งนี้ตื่นไม่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาปกติเลย
อืม
พาน้องมาเข้าบริษัทได้
อืม
มาสั่งของวันนั้นอ่ะ
เอาวันนั้นเนาะ
อ่ะตอนกลางคืนจะแบกข้าว
จ้ะ อืม
แบกคนเดียวด้วย
อืม
เพราะว่าพวกผู้ชายที่ไม่อยู่ไปทำงานหมดทำงานหนักประจำ
ครับ
ทุกปีก็มีแต่ทำคนเดียวแหละ
อืม
เรื่อง แบกหามอยู่
อืมอืม
แล้วก็มดลูกไม่ดี
ครับ
ทำได้แต่ทำแล้วมันปวดเอวปวดตรงข้อต่อระหว่างสันหลังกับก้นนะนะ
อืม ครับผม
ปวดเหมือนเหมือนงูโดนตีหลัง ลุกไม่ได้นะเวลาปวด
อืม
เวลานอนไม่นอนที่นอนนิ่มก็ไม่ได้ต้องนอนพื้นแข็งๆมันปวดมันเจ็บ
อืม
ทรมานพอมาใช้ตัวนี้มันดีจริงๆ
อืม
ใช้ได้ หมดหมดได้อาทิตย์หนึ่งนะ
อืม
พอดีเกี่ยวข้าวดีจริงๆเลย
โอ้ครับผมสุดยอด
เยี่ยม ก็เลยบอกน้องสาวน้องสาวบอกว่า เขาทำงานแม่บ้านยกเตียงปูเตียงปูอะไรทำงานหนักเขาปวดเหมือนกันเป็นเหมือนกันเหมือนมดลูกจะโผล่
อืม
มาวันนั้นเลยสั่งไปเยอะเลย
โอ้โยเซ่เลยขายดีอืมสุดยอดครับผม
แล้วก็โทรไปคุยกับน้องเมื่อวานก็โทรมาเห็นไหมไปเอาที่บ้านนายศน่ะ
อืม
ไปบอกว่าพอดีมีก็เลยซื้อไปเลยก็ส่งไปให้เขาตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
จะโทรเร่งจะได้กินไหมเพราะว่าเพราะว่าเขาทำงาน
อืม
ในคลินิก ทุกวันพุธก็จะมีส่งส่งพวกยาพวกอะไรมาเยอะก็ยกของทั้งวัน ก็ปวดมดลูกเขาบอก จะทำยังไงถึงจะหายโอ้ยต้องกินตัวนี้ว่าที่กินมาแล้ว
อืม
เขาก็รู้ เพราะว่า
ครับ
พวกเขาเป็นคนหาซื้อแผ่นพยุงแผ่นหลังให้
อืมอืม
เข็มขัด
อืม
เพราะเราเป็นมาทรมานมาก
ครับ
อ่า
ครับผมสุดยอดเลยครับ